บังคับมาอะไรไม่ใช่ เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกจงรักภักดี
ครับ
อันนี้ก็ ที่จะมีงานในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ พิธีการที่สำคัญสำคัญก็ถือโอกาสเรียนให้ทราบเลยนะครับว่าหนึ่งก็คือการจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ
ครับ
ทั่วประเทศจุดพร้อมกันเลย
ครับ
นะจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวง สองก็การถวายเป็นพระพรเรียกเจริญชัยมงคลคาถานะครับ ให้ถวายพระพรต่อพระองค์ท่านนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ได้รับความกรุณาเมตตาจากพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จมาเป็นองค์ประธานอีกเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าทุกหมู่เหล่าเนี่ยพร้อมนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าระดับไหน และยิ่งเด็ก นักเรียน อนุบาลประถมมัธยม อุดมศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยก็มาช่วยแสดงกันอย่างเต็มที่เพื่อเฉลิมฉลอง
ครับ
นะครับ ในวันพระราชสมภพ หกสิบสอง พรรษาของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชครับ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นความปลื้มปิตินะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กล่าวถึงพูดถึงในหลวงพระราชินีหรือแม้กระทั่งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับโดยเฉพาะคนไทยในต่างแดนเมื่อได้ยินเมื่อได้ฟังเมื่อได้เห็นรูปที่มีอยู่ทุกบ้านน้ำตาแห่งความดีใจก็จะเอ่อล้นมานะครับอย่างไรก็ตามวันนี้อ๋องขอกราบขอบพระคุณท่านดรจรินทร์มากนะครับที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพวกเราที่อยู่ต่างแดนนะครับ
ค่ะ
ขอให้ Good Idea TV เป็นอีกหนึ่งสื่อที่คอยรับใช้นะครับ มูลนิธิห้าธันวา